สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะต่อ Optimus Prime วันแรกเลยครับ ก็คือเราต่อได้แค่นี้แล้วนะครับ แล้วต่อไปเราจะต่อได้เป็นถุงที่สองแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ กด subscribe หนุ่มหล่อพ่อรวยนะสวยรักไหมครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป การต่อ Optimus Prime ครับ เริ่มกันเลยครับ
เอาทำไม <laughs> ทำไมนั้นตกอ่ะอ่ะโอเคนั้นวางไว้ก่อนครับต่อไปก็จะเป็นถุงที่สองนะครับ
อะไรตก
เนี่ยอันนี้หลุดไปหรือเปล่าไม่ได้หลุดหรอกมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเหรอ
ใช่
โอเคอ่า
มันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ ต่อไป
อึ๊บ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 
เราก็จะแกะทั้งสองถุงก่อนแกะให้เลยครับ แกะเลยนะครัช โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มการต่อแล้วนะครับ วิธีการต่อของ Optimus Prime ก็จะยากกว่า เซต ที่ เซต มาริโอนะครับ ลุยกันเลยครับ Let's go ทั้ง มันต้องทำอย่างนี้
โอเคอ่ามาเริ่มดูคู่มือ
วิธีแรก วิธีแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น
เขาอะไรกุ๊กยิกยุกยิก
ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เขาบอกว่า ให้เอา
คู่มือเอาแบบนี้ อืม
เอาแบบไหน เอาแบบไหน
อ่าดูเนี่ยแยกน้องแยกสีก่อนก็ได้ลูกไม่งั้นน้องจะหาไม่เจอไหมอ่ะ
แต่ว่าน้องอยากต่อเลย
ต่อเลยใช่ไหมถ้างั้นน้องก็หาให้มาให้เจอ ไหนไหน ดูสิ นี่ใช่ไหม
แบบนี้
แบบนี้กับแบบนี้ ไหนดูสิ มันเยอะใช่ไหมอ่ะดูหายาก
ก็ไม่
อึ๊บเจอแล้ว ต่อไปใช้สีแบบนี้สีดำ กับแบบนี้กี่ชิ้น
สอง
สองโอเคอ่ะแล้วก็สีดำอืม
สีดำ สีดำ หัวเราะทำ แถมดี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 หัวเราะให้ทำอะไรก็ดีดี
อืมอะไรอ่ะต่อไปหาแบบนี้
อะไรก็ไม่รู้
แบบนี้กี่ชิ้น
ทะลึ่ง สอง
โอเคแบบนี้กี่ชิ้น
สี่
แบบนี้กี่ชิ้น
หนึ่ง
โอเคเอาเลย
อืม